สมัยผมเด็กๆเนี่ย ผมเรียนอยู่ในโรงเรียนชายล้วนที่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ แต่เชื่อไหม บางทีเราเห็นเพื่อนเราเนี่ยโพกผ้าเป็นซิกส์นะฮะหรืออิสลามไม่กินหมูเนี่ย ไอเด็กบางคนเนี่ยยังเข้าไปล้อเลียน ผมคิดว่านั่นมันควรจะเป็นเรื่องเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน ทุกวันนี้ประเทศไทยก็ยังมีอยู่ ความเป็น globalize มันมันมันน้อยมาก นะฮะแม้กระทั่งทุกวันนี้ ผู้ใหญ่บางคนเจอหน้ากันเนี่ยเพื่อนผมอิสลามเนี่ยบางทีมันยังมาบอกผมเลยว่าเฮ้ยพวกมึงคนพุทธนี่เป็นอะไรมากเปล่าวะชอบมาถามว่ากูแม่งมีเมียกี่คน คือบางทีผมว่าไอ้มุกแบบนี้เนี่ย สังคมนี่มันจะเป็น globalized citizen of the world ได้เนี่ยหนึ่งแค่ เคารพกันก่อนมันมันถึงจะไปต่อได้แล้วค่อยให้ข้อมูลกันเทคโนโลยีหลากหลายมิติก็ว่ากันไปแต่ถ้าหากว่าเรามองดูจริงๆแล้วเนี่ยประเทศที่ประสบความสำเร็จในการบริหารเนี่ย American Dream ยุคสมัยก่อนอย่างหนึ่งยุคสมัยนี้อย่างหนึ่ง Chinese Dream นะฮะ Chinese Dream คืออะไร ความฝันของแต่ละคนเนี่ย มันมาจากรากเหง้าที่มันแตกต่างกัน American Dream เนี่ย คืออะไร เรียนสูงสูงทำงานดีๆแต่งงานมีลูก อย่างนั้น Chinese Dream ล่ะ เมื่อก่อนถูกญี่ปุ่นเขาไล่กระทืบมา ต้องแข็งแกร่ง เท่านั้นเอง เด็กต้องแข็งแกร่งเด็กต้องไม่ลืมรากเหง้าเด็กต้องไม่ลืมความเป็นจีน กองทัพแข็งแกร่งประเทศชาติถึงจะแข็งแกร่ง นี่คือ Chinese Dream นะคุณจะต้องมียานอวกาศนู่นนี่นั่น แล้วถ้าเราย้อนกลับมามองล่ะ เราจำเป็นที่จะต้องมี Dream อย่างเขาไหมหรือถ้าหากว่า ไทยเราเนี่ยไทย Dream เรายังไม่ชัดเลย เราจะไป Dream ถึง Globalized Dream อย่างนี้เหรอ?